คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
และก็ในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของอีกหนึ่งภาพความร่วมมือดีๆค่ะที่ช่วยกันส่งต่อกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะนางสาวศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะมอบหมายให้นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะเดินทางไปที่โรงเรียนนานาชาติ ไอ เอส บี ที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อรับมอบสิ่งของบริจาคจากคณะครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนใกล้เคียงค่ะบอกเลยนะคะว่างานนี้สิ่งของที่ได้รับก็มีจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งข้าวสารเครื่องใช้ต่างๆยารักษาโรคเครื่องใช้ไฟฟ้าชุดเครื่องนอนค่ะรวมไปถึงของใช้จำเป็นต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะจะถูกส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ผ่านศูนย์รับบริจาคที่ เอ็น บี ที ที่ได้ตั้งขึ้นร่วมกับหลายหน่วยงานนะคะทั้ง เอ็ม คอท สภากาชาดไทยกองบัญชาการกองทัพไทยและก็สายการบินนกแอร์ค่ะฝ่ายโรงเรียน ไอ เอส บี เองก็ตั้งใจนะคะโดยน้องๆนักเรียนได้ช่วยกันลำเลียงของขึ้นรถค่ะพร้อมส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องในพื้นที่ประสบภัยด้วยซึ่งสิ่งของทั้งหมดค่ะถูกลำเลียงไปยังพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติดอนเมืองก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการกระจายต่อไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะแล้วก็ในช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีศุภมาสและพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้ร่วมรับสิ่งของจากรถบรรทุกสองคันที่ขนมาจาก ไอ เอส บี ซึ่งกองทัพได้แจ้งนะคะว่าขณะนี้มีการขนส่งสิ่งของทางอากาศไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าเที่ยวบินและขนส่งทางรถเก้าสิบเจ็ดเที่ยวค่ะใช้รถบรรทุกเที่ยวละ แปดถึงเก้า คันเรียกได้ว่าช่วยกันอย่างเต็มกำลังนะคะสำหรับของที่จำเป็นเร่งด่วนในตอนนี้ค่ะก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านอุปกรณ์ซ่อมแซมรถยนต์อย่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกยาฉีดยุงฉีดหนูถุงมือแล้วก็กล่องใส่อาหารค่ะสำหรับแจกผู้ที่ประสบภัยรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆสำหรับศูนย์ซ่อมสร้างชุมชนกว่า ห้าสิบสาม แห่งในภาคใต้ด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ฟังที่ต้องการร่วมบริจาคค่ะก็หากอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะท่านสามารถนำสิ่งของไปได้ที่สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ถนนวิภาวดีรังสิตส่วนผู้ที่จะบริจาคเป็นเงินนะคะก็สามารถโอนเข้าบัญชีได้นะคะชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติค่ะของธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะคะหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก เก้า หก สาม สาม และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สี่ หก สอง สี่ ค่ะและสำหรับศูนย์รับส่งต่อความช่วยเหลือ ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติดอนเมืองค่ะก็ยังคงเปิดรับบริจาคทุกวันนะคะตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งในช่วงเช้าเป็นต้นไปค่ะและสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ค่ะเรียกว่าพลังน้ำใจของคนไทยที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะก็ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนได้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ